สุขภาพดีได้เพราะร่างกายดี จิตใจดี อวัยวะสำคัญในร่างกายเปรียบเสมือนเพื่อนตายต้องรักษาไว้ตลอดชีวิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนการดูแลสุขภาพด้วยการเล่นกีฬาและออกกำลังกาย เปิดโอกาสให้ประชาชนสมัครเป็นจิตอาสาด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยแรงกายแรงใจส่งผลให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจดี การส่งเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย Exercise for Health เป็นหลักสำคัญของโครงการสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตายด้วยหลัก สิบ อ Thailand ten for Health หลัก สิบ อ เน้นการสื่อสารด้วยการเสริมสร้างทักษะด้านกีฬาเพื่อสุขภาพ Exercise for Health หรือ อี โฟร์ เอช สู่การเรียนรู้การเสริมสร้างทักษะด้านสุขภาพ Lifestyle for Health หรือ แอล โฟร์ เอช มุ่งปลูกฝังความใส่ใจรักสุขภาพอย่างสนุกสนานและมีความสุข สุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตายด้วยหลัก สิบ อ ประกอบด้วย อ อาหาร เพื่อนตายต้องการอาหารที่ดีมีสารอาหารครบ อ ไม่อดนอน เพื่อนตายต้องการพักผ่อนเพียงพอทุกวัน อ ออกกำลังกาย เพื่อนตายต้องมีความฟิตออกกำลังกายสม่ำเสมอ อ เช็คอัพ ตรวจร่างกาย เพื่อนตายรับใช้เท่าอายุต้องได้รับการตรวจสุขภาพร่างกาย อ อาวุธ วัคซีน เพื่อนตายต้องติดอาวุธสร้างภูมิคุ้มกันรับวัคซีนป้องกันโรค อ ไม่อ้วน เพื่อนตายไม่ชอบอ้วนจนทำให้เกิดโรคต่างๆได้ง่าย อ อันตรายหนึ่ง สารและสิ่งอันตราย เพื่อนตายไม่ต้องการรับสารและสิ่งอันตรายเข้าร่างกาย อ อันตรายสอง พฤติกรรมเสี่ยง เพื่อนตายไม่ต้องการให้ทำกิจกรรมที่อาจเกิดอันตรายเสี่ยงต่อชีวิต อ อารมณ์ เพื่อนตายควบคุมอารมณ์ให้ดีอยู่เสมอ อ อาสา เป็นผู้มีจิตใจดี เป็นผู้ให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบสมาชิกจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ Thailand ten for Health เป็นแนววิถีชีวิตใหม่ น้อมนำแนวพระราชดำริ มุ่งให้เด็กและเยาวชนอายุ สิบ ปีขึ้นไป มีทักษะออกกำลังกายเหมาะสมตามวัย ด้วยความสนุกสนาน มีความสุขและปลอดภัย เด็กๆเหล่านี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีทักษะสุขภาพดี และเป็นคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขอย่างยั่งยืน